สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมารู้จักชื่อพืชไม้หรือพันไม้หรือดอกไม้ที่ปรากฏในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างกันค่ะ โจรลงกลางชานร้านดอกไม้ของขุนช้างปลูกไว้อยู่ดาดดื่น รวยรถเกสรเมื่อค่อนคืนชื่นชื่นร่มชายสบายใจ กระถางแถวแก้วเขตพิกุลแก้ม ยี่สุนแซมมาสั่งดัดดูสวัย สมอรัดดัดทรงสมละไม ตะคบคอยขัดไว้จังหวะกัน ตะโกนาทิ้งกิ่งประดับยอด แทงถ้วยทอดอินพรมนมสวรรค์ บางที่ดอกออกช่อขึ้นชูชัน แสงพระจันทร์จับแจ่มกระจ่างตา ยี่สุนกุหลาบมะลีซ้อนชนชูชูปินพระวินหา ลำดวนกวนใจให้ใครค่าเสาหยุดหยุดชาแล้วยืนชม ทัดถึงกระถางอ่างน้ำประทองไหว้คำเคราครึ่งสม พ้นน้ำดำลอยถอยจม น่าชมชักคู่อยู่เคียงกัน บางแวกจอกออกช่องภูเขาเคียง วัดเวียงแวงหางระเหิดทัน บางกินใครไล่เคราพลวัน ทัดนั้นแอกไทยละไม่งอน กระดึงพวนลวนสักกะลาทับ ดาวประดับดวงเด่นดูสลอน สลักสะเหลาเกลาเกลียงอรชร เชิกชัยไว้ซ้อนสลับกัน เครื่องมาดาดาจังหวะวาง เครื่องช้างสารพัดจะจัดสรร ขอคำดามพรองทองพัน ทัดนั้นยางเยืองช่ำเหลืองมา และรวมที่ปรากฏมี ยี่สิบ ชื่อด้วยกันค่ะ